ฉันมีปฏิญาณตัวฉันเองว่าฉันไม่ได้ต้องการเป็นพระอริยสงฆ์ไม่ต้องการเป็น พุทธสาวกฉันปรารถพระโพธิญาณ
คือยังไงฮะหลวงปู่ฮะ
ก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
เดี๋ยวหลวงปู่ปวารณาตัวเองว่าจะไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้า
ต้องการ ในอนาคต
อ้าวนี่หลวงปู่พูดอย่างนี้เขาหาว่าไป
ไม่มีสิทธิ์
องค์ศาสดา
ไม่มีสิทธิ์
แล้วฮะ
เป็นสิทธิส่วนบุคคล เป็นความปรารถนาพระโพธิสัตว์จะตั้งปรารถนาแล้วก็ปฏิญาณตนเพื่อบำเพ็ญบารมีในทัศบารมีทั้ง10ประการ
ไม่ใช่แค่บรรลุอรหันต์
อรหันต์นั่นคือสาวกของพระพุทธเจ้า
หลวงปู่ปรารถนาจะไปสูงกว่านั้นอีกถูกไหมฮะไกลกว่านั้นอีก
ใช่ ใช่
ก็คือเป็น
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า แม่ไฟยังงงเพราะพระพุทธเจ้าก็มีองค์เดียวนะหลวงปู่จะไปเป็นองค์ที่สองได้ยังไงนะฮะ
ฉัน เอ้า ก็แต่ละอายุไข มีพุทธกาลมีอายุมีการดับวนเวียนคุณรู้ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ยเวียน มาตั้งกี่องค์แล้วเนี่ย ในภัทรกัปนี้5แล้วภัทรกัปต่อไปจะอีกเท่าไหร่
ครับ แล้วต้องใช้เวลายังไงต้องทำยังไงหลวงปู่จะไปจุดนั้นได้
ฉัน ก็ใช้เวลาสั่งสมทักษะบารมีทั้ง10ประการเนี่ยทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและก็อุเบกขา ทำแต่ละอย่างแต่ละเรื่อง ให้สมบูรณ์ จนกระทั่งสามารถที่จะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระองค์ใดองค์หนึ่งพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแล้วจึงจะได้เป็น พระพุทธเจ้าต่อไป ต้องสั่งสมฉันเลยต้องลำบากไง
ครับ
ฉันถือว่าสิ่งที่เป็นมาในชีวิตฉันเนี่ยมันเป็นกระบวนการสั่งสมบารมี
ครับ
ฉันไม่โทษเขา ใครที่ทำปัญหาให้ถือว่านั่นเป็นการทดสอบ
ครับ
ฉันปรารถนาอย่าง